สวัสดีพี่น้องป้องปายนี่วันนี้จะพามาชม ดอก ราตรีสวัสดิ์นะคะ นี่ตอนแรกไม่เคยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ แต่มาดม อืมหอมอ่ะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ แต่นั่นมันจะเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ เนี่ย ในนี้มีสี่ห้าต้นอยู่เนี่ย ออกดอกดีดีออกดอกทั้งปี นี่ใบของเขานะคะ ดอกลาตี เออ หอมหอมกลิ่นหอมอ่อนๆ ไม้ประดับไม้มงคลนะคะ นี่ดูสิ ดูดอกของเขา ต้นเล็กๆเองนะคะ เป็นไม้พุ่มนะคะ <laughs> ออกดอกตลอดนะ แต่ว่าแต่ไม่ค่อยสนใจนะ เพิ่งจะมาดมดูเมื่อเช้าเนี่ยนะ เออ เขามีกลิ่นหอมอ่อนๆมากเลยอ่ะ ก็เลยชอบนะ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องดูนะคะ เออ <laughs> มันมีหลายต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปชมนะ ในนี้ประมาณห้าต้นนะ ในนี้ออกดอกทุกกิ่งเลยอ่ะ เนี่ยดอก เนี่ยอีกต้น เนี่ยพอเขาจะออกดอกเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยใบนะคะ มันคนละชนิดกันที่เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะ มัน มันมีหลายอย่างด้วย <laughs> ที่ต่ายเคยลงคลิปไว้แล้วนะ อันนั้นจะเป็น ใบอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ดอกก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง เนี่ย นี่อีกต้นหนึ่ง เนี่ย ออกดอก ทุกกิ่งเหมือนกัน หอมหอม หอมอ่อนๆ ไม่ฉุนนะคะ ไม่ฉุน หอมอ่อนๆเนี่ย อืม เนี่ยทางนี้ก็มี เหมือนกัน <laughs> ตอนแรกไม่สนใจอะไร พอมา พอเมื่อเช้าเดินมาก็เลยมา ดมดู เออ มันมีกลิ่นหอมอ่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆ คล้ายๆลาตีนั่นแหละค่ะ แต่ว่าออก แต่ว่ากลิ่นจะอ่อนกว่านะ ลาตีอันนั้นจะจะแรงนะคะ คลิปเก่าๆของต่ายมีนะคะไอ เดี๋ยวต่ายจะแชร์มาให้ดูอีกรอบนึงเนาะ แต่อันนี้มันคนละชนิดกันนะคะ ดอกขาว แบบนี้เลย สรรพคุณไม่ไม่แน่ใจนะคะ ก็ รู้แต่ว่าเป็นไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ก็พี่น้องก็ไปเสิร์ชดูแล้วกันเนาะ แต่ก็ <laughs> ไม่รู้รายละเอียด แต่รู้แค่ว่าเขา ชื่อลาตีนะคะ ดอกลาตีต้นลาตีนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พามาชมค่ะ